สวัสดี วันนี้ไปกินสุกี้ตี๋น้อยที่บ้านบางเขน สาขาบ้านบางเขนตรงนี้มีที่จอดรถเยอะมากเลย แล้วก็ตรงเขา renovate ร้านใหม่เนาะ กว้างมากแล้วก็มีแอร์เย็น อันนี้จะเป็นที่เสิร์ฟอัตโนมัติ จะเป็นเหมือน robot หุ่นยนต์มา เราสั่งไปในแอป จะมีสแกน คิว อาร์ code แล้วก็สั่งไปในแอป
ยกขาเหรอไม่มั้ง
แล้ว robot ก็จะส่งของมาอัตโนมัติแล้วก็หยิบจาก robot ขึ้นมาวาง
ยกขาเลยได้ไหมอันนี้ยกให้ยกขาออกไปเลยเหรอคะ
ตอนนี้สั่งน้ำซุปก็มีน้ำซุปสองอย่างก็คือซุปน้ำดำกับซุปน้ำใสเนาะ ซุปน้ำดำก็จะเป็นหวานๆนิดนึง แล้วก็มีสั่งชีสด้วย อร่อย เนื้อก็โอเค อันนี้น้ำปั่น อร่อยมาก สดชื่น ตื่นเลย สับปะรดพริกเกลือ